หาห้องใหญ่เขาอีกแล้ว
มึงจะเขาได้ลูกได้เมียได้ลูกได้ผัวมั้งบ่
เอาขยายก็ขยายนะลูกสองคนก็พ่อแม่ห้องหนึ่งโอ้ยเบิ่งเด้อยายอะคุยกับลูกสาวเมืองนอกเจ้ภูเก็ตก็คุยนำ
พอได้ย้ายไป
เอาอย่าหันหน้าหนีไหมนะอืม
เออ ตามถ้าสามห้องนอนนะมันต่ำกว่านี้มันบ่มีแล้วมันหลักสี่ขึ้นเบิดจ้ะ
อ่าดีใจน้ำเจริญรุ่งเรืองหนูเอ้ยสู้ๆนี่แหละเก่งสุดๆภูมิใจ
หลัก มาใต้แล้วก็ ฟังนี่20,000กับอีนางลอยมาใต้เบิดแล้วก็
เคลียร์เรียบร้อยเห็นแล้วดีใจน้ำรู้อยู่ทุกอย่างเนาะ
บ่ต้องห่วงดอก
ดีแล้วล่ะเย้เข้าแล้วทีนี้เย้ก็สิได้กลับไปอาศัยน้องสาวเออ
อัน
<laughs> ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ก่อน
ฟังน้องเว้าหยังเนี่ย
ไม่ได้ยิน ดีใจนำกับทุกคนนะนะสู้ๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะหาเงินได้ก็รักษาสุขภาพ
เออเอา ลงเที่ยงนะลงเที่ยงนะให้ไปหาน้องก่อนให้ไปเบิ่งห้องน้องก่อน
เห็นฝรั่งบอกว่าปีนี้ปีหน้าไปนี่เอ๊ไปก่อนเอ๊ไปก่อนแล้วทีนี้ฝรั่งซียาวไปทะเลเลยก่อนเดี๋ยวไปภูเก็ตเดี๋ยวให้ มาฮับเอ๊ลงไปท่าอ้ายภูเก็ตเลยให้อ้ายต่อเครื่องลงภูเก็ตเลย
เออนั่นเนี่ยมาภูเก็ตเลยมาเบิ้งในกิจการ
เนี่ย
มันรวยอีเรื่องไหนได้มาเบิ้งกิจการบ้างแล้วไหมเฮ้ย
เออวันนั้นไปหามุ่งหากินยามเท่าเนาะเออเข้าทาเฮ้ย อืม
มันเป็นเจ้
อ่ะ
อืม
หรือมัน ได้กินมาม่าหรือมันเป็นเจ้กันลงมาเบิ้งได้ไหม
โอเคปีหน้าพอดีละกิจการเรียบร้อยน้องบ้านเคลียร์เสร็จพอดีเลยไปฉลองบ้านใหม่กันเฮาอ่ะอืม
มาเลยปีหน้ามาเลย
เออปีหน้าปีนี้บอกกลับแล้วเก็บตังค์ก่อนปีหน้า
โอ้ อันนี้ แก้มาคนก่อน
ปีหน้าเอ๊ไปแล้วเดี๋ยวเอ๊ไปก่อนเอ๊ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอารถมาฮับเอ๊เอายายลงไปนำให้ลูกเขยท่าให้ลูกเขยกับฝรั่งยิงยาวไปที่ภูเก็ตเลย ไปรอรับที่ภูเก็ต
เดี๋ยวเอา
มาเลยเอากันเบิ้งทำเลเบิ้งบ้านบ่ใช่ว่าอีเบิ้งได้
ปี
บ่ใช่ว่าเลือกที่ใจเด้มันเลือกที่ใจเบิ้งบ่ใช่น้อยๆไปที่ใจหลังนี้เพราะว่ามันมีระเบียงข้างหลังบ้านหลังอย่างไง
เออแล้วอยู่สูงเวลาขึ้นอยู่สูงอยู่บนเนินแดเพิ่นบ่อืม
ยายมา
จะนั่งห้องให้หาพ่อมก็ที่ได้ไปนั่งห้องให้ลูกบ่เห็นแม่นบ่
ข้างหลังมันมีแต่พ่อแม่
ทางหลังเขามีบนทางหลังที่ยายมายายที่ได้ไปนั่งเล่นทางหลังพุ่นจัน
โอ้ยวาดฝันให้จังแล้ววาดให้นางงามเนี่ยแต่ว่าบ่ไปได้จากเทียอุ้ยว่าละเงิด <laughs> เอาไปให้ได้นะรักจังฝันจังเลยอยากให้เที่ยวจังเลยยายเนี่ย แต่งานนี้อย่างไรก็ไป
เอาคุณ
ไปเนาะเจิมบ้านเจิมช่องให้ลูกให้เต้าก็ต้องไปละเฮ้ยถึงภูเก็ตอีกจากเที่ยแดง
เออเอาแค่นั้นก็พอละไม่ต้องไปเอาหลายเด้อ
เออก็อยากย่างละร้อยนี่นะร้อยคนเอาไปขึ้นไปให้
เออสั่งอาหารให้คุณยาย
เมื่อเอิญเขาตั้งพาแม่ไป
<laughs> ลูกสาวทางภูเก็ตนะฮะอืม
โอ้โอ้แค่นี้นะเฮ็ดอย่างนะก็ดูนะ
ขายของอยู่
แม่ค้าแม่ค้า
มันมา
อ้าวรวยรวยปังปังขายของดีๆนะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งรัวๆได้จ่ายเงินสดเลยเด้อ
เอากะกะว่ามัน บางกระสุน10 ปี15 ปีก็มันเปิดนะตัว
นะได้อยู่แล้วล่ะได้อยู่แล้วล่ะที่ทำมานี่เห็นแล้วสุดยอด
ว่า อย่างที่เรา
สองผัวเมียช่วยกันอืม
ให้เป็นคน ให้ปังๆยายบอกนะพร
เออเคลียร์ก้อนใหญ่อือหือดีแล้วทำได้อยู่แล้วไอ้น้องอ่ะ